เต็มตัวแล้วไหมคะรอบนี้
ก็คิดว่าน่าจะเต็มตัวแล้วครับ เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีก็ เริ่มทำงานเบื้องหลังมาตลอด จน จนตอนแรกคิดว่าจะทำสนุกสนุกสลับกับทำงานที่นู่น แต่ไปมาก็ก็ทางโมโนก็ให้โอกาสเราทำงานต่อเนื่องก็ยาวถึงตอนนี้เลยครับผม
เออตอนหลักๆที่เมืองไทยก็จะเป็นเบื้องหลังเลยใช่ไหม
ครับผมเบื้องหลังครับตอนนี้ก็คือมีในส่วนของอ่า เอ็ม วี ทางคุณพีทก็จะส่งให้ผมนะครับ
อืม
แล้วก็จะเป็นอ่า อ่าซีรีส์ movie นะครับ Sugar Cafe ซึ่งถ่ายทำเสร็จไปแล้วนะครับ อยู่ในขั้นตอนของการตัดต่อแล้วก็ทำสีนะครับ ก็จะเป็นน้องๆศิลปินของโมโนนี่แหละครับ
อืม
จะมีน้องกันน้องเบนซ์ที่เป็นผู้พนามครับผม
อย่างอย่างที่จีนนี่คือเราอิ่มตัวแล้วหรือว่า
ยังไงครับ
คือก็ยังทำได้อยู่นะครับ แต่ว่าพอ การทำงานเบื้องหลังนะครับ มัน มันเป็นอะไรที่ผมอาจจะเข้าใจผิดไปนิดหนึ่งว่า เอ้ย สมมุติว่าถ้าผมอยากกำกับอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมแค่เดินเข้ามากำกับมันได้เลย แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันต้องมีการเตรียมงาน เพราะฉะนั้นพอช่วงการเตรียมงานของแต่ละอย่าง ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี หรือของเป็นซีรีส์หรือ ซีรีส์ movie ก็ตามเนี่ยมันใช้ระยะเวลานานมากในการเตรียมงาน เพราะฉะนั้น ทำให้เรา speed ร่าง กะแวบไปนู่นสักพักหนึ่งกลับมามันทำไม่ได้ มันก็เลยต้อง base อยู่ที่นี่เลยครับผม
เราต้องทิ้งงานที่นู่นไปเลย
ก็ณปัจจุบันน่าจะเป็นแบบนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็สนุกดีเหมือนกันกับการที่มาทำงานเบื้องหลัง เพราะว่าในตัวของผมเองคิดว่า เออผมเข้าวงการตั้งแต่สิบสี่ปีนี้ผมสามสิบหกก็โอ้โหตั้งกี่ปีแล้วล่ะ ก็ อยากเอาประสบการณ์ที่เราได้ทำงานทั้งไทยและเทศเนี่ยครับมา มา มา มาประยุกต์นะครับ ลองดูว่าเอ๊ะ ทำให้กับน้องๆศิลปินหน้าใหม่ของเขา แล้วก็รวมถึงการถ่ายทำวิธีแบบ ที่เราเคยทำงานกับทางต่างชาติมาว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงสามารถใช้เวลาในการถ่ายทำได้เร็วกว่าเมืองไทยเรา ข้อดีข้อเสียอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ครับ
ไม่ได้เสียดายงานทางนู้นใช่ไหมคะ
ก็มีเสียก็มีเสียดายครับ แต่ว่ามันก็มีความสุขกว่านะครับ ในการที่เราได้สรรสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ เพราะว่าพอเราเห็นเอ่อพอเราเห็นงานที่ออกมาปั๊บเนี่ยแล้วเราเรารู้สึกว่าเอ้ย โดยเฉพาะพี่ๆหลายคนนะครับ อย่างอย่างวง อย่างพี่วงละมุนอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นรุ่นพี่ที่อยู่แกรมมี่เมื่อสมัยก่อน แต่วันนี้เรามาเป็นผู้กำกับให้เขา เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็น มันเป็นอะไรที่มันแบบ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ แต่แต่สิ่งที่ไม่น่าเชื่อสุดคือการได้ทำ เอ็ม วี ของพี่พีทเพราะว่า เราเป็นแฟนคลับพี่พีทมาแล้วพอวันนั้นได้มีโอกาส พูดคุยกันเรื่องชูการ์คาเฟ่ครับ แล้วก็พอดีพี่พีทก็อยู่ด้วย พี่พีทก็บอกว่าเออคุณเต้มีเวลาไหมเนี่ยทำเพลงทำ เอ็ม วี ให้หน่อย เขาอ่าผมก็บอกอ๋อได้ครับ แล้วก็เอามาฟังในรถ <laughs> น้ำตาไหล <laughs> คือเป็นเพลงที่แบบเฮ้ยเรารู้สึกว่า มันเป็นเพลงที่แบบตรงใจเราด้วยณณตอนนั้นด้วย แล้วก็เป็นเพลงของศิลปินที่เราชื่นชอบอะครับ มันก็เลยเนี่ยแหละครับเป็นเหมือนการเป็นการเติมความฝันให้เราด้วยในการที่เรามาทำเบื้องหลังครับผม
ที่ไทยเราจะมีโอกาสได้เห็นงานเบื้องหน้าของเต๊บ้างไหม
เบื้องหน้าณปัจจุบันน่าจะยังครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ plan ไว้ทั้งหมดเป็นกำกับทั้งหมดเลยครับผม แต่ก็ลองดูถ้ามันมีอะไรอาจจะแวบเข้าไปเล่นเอง <laughs> สักนิดหนึ่งครับ
จริงๆต้องน่าสนใจมากๆเลยนะถึงจะได้รับงานเบื้องหน้า
อืมจริงก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับเพราะว่าในส่วนตัวของผมผมก็มองว่ามันสามารถทำงานควบคู่กันได้เพราะมันอยู่ประเทศเดียวกันนะครับมันไม่เหมือนถ้าต้องบินไปนู่นแล้วก็มานี่มันก็จะวุ่นวายนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นที่ไทยก็สามารถทำร่วมกันได้ครับผม
ค่ะ
แล้วแฟนๆเรียกร้องไหมพี่เพราะเหมือนแบบก็เห็นเบื้องหน้าเรามาตลอด
มีแต่แฟนๆเอามาเอามาแซวมากกว่าชอบขุดขุด
แล้วก็
ขุดสมัยแบบแล้วผมก็จะเข้าไปทำหน้าแบบร้องไห้ เพราะว่าก็ครับก็แก่ตามวัยครับ จะไม่ให้แก่เลยก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันฮะก็ก็คิดว่าถ้าทุกอย่างมันลงตัวมากขึ้นนะครับก็คิดว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะกำกับเองเล่นเองก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าณจุดนี้รู้สึกว่า
อ่า
skill ตัวเองยังไม่แข็งแรงขนาดนั้นก็อยากที่จะโฟกัสในการทำงานเบื้องหลังโดยการนั่งแท่นผู้กำกับแล้วก็เขียนบทเหมือนเดิมก่อนดีกว่าครับ
ชีวิตชีวิตคู่เป็นไงบ้างคะหลังหย่า
ชีวิตคู่เหรอครับก็ ก็เคยมีก็หย่าไปก็เคยมีแฟนแล้วก็ตอนนี้โสดมาพักใหญ่มากๆแล้วครับผม
คือคือไม่ได้มองใครเลยใช่ไหมคะตอนนี้
หมายถึงอะไรนะฮะ
หมายถึงว่ายังไม่ได้มองค่ะเปิดใจ
ไม่ได้แบบไม่ได้เปิดใจ อะไรต่อกับเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยไหม
จริงมีแอบชอบนะครับมีแอบชอบแต่ว่าเขาไม่รู้ <laughs>
ตอบไทยยังไงบ้างคะหรือว่า
ก็สาวไทยนี่ครับ
เออในวงการ
เป็นคนในหรือนอกวงการคะ
<laughs> เอาง่ายเลยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมคือใคร <laughs> ครับผม
เราไม่เดินหน้าจีบหรือว่า
ไม่ครับไม่ครับแค่ดูห่างๆแล้วปลื้มๆพอครับเพราะว่ารู้สึกว่าในฐานะที่เรา
เออ
เราก็ มีงานที่ค่อนข้างที่จะรัดตัวสมควรผมคิดว่าผมไม่อยากจะกลับไปเจอปัญหาเดิมตรงที่ว่าพอเราได้ทำงานที่มัน ไม่อยู่ในสภาวะปกติเหมือนทำงานคนทั่วไปโดยเฉพาะงานเบื้องหลังเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราเสร็จจากกองเสร็จปั๊บเรากลับมานอนเราต้องมาทำกันบ้านต่อที่จะทำงานรุ่งขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่ยากนะที่จะ หาคนที่จะมีเข้ามาเป็นคู่ชีวิตเราด้วยแล้วก็ ผมก็จริงๆก็ แอบถอดใจนะเพราะว่าสามสิบหกแล้วปีนี้ ก็คิดว่าถ้าเกิดมันยังนิ่งๆอยู่ก็คงก็คงปล่อยแล้วแหละ
เออก็คือตั้งใจจะโสดตลอดไป
ลงที่
ก็คงโสดนะครับ
เลย
เรียกว่าเข็ดเข็ดกับชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ย
ด้วยเหรอ
ไม่ไม่เข็ดครับไม่เข็ดครับจริงๆแล้วที่บ้านผมก็แบบยังแบบ
เรียกร้อง
เรียกร้องเอ้ยกลับไปคืนดีกับภรรยาเก่าไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเราต้องบอกว่าสองบ้านเราสนิทกันมากเดี๋ยว สิ้นเดือนผมก็ บินไปเจอเขาไปทำธุระด้วยกันเพราะบางทีมันมีธุระหลายอันที่มันยังเกี่ยวข้องกันอยู่ในช่วงที่เราใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะครับมัน
หลังจากหย่ากันมาก็คือยังติดต่อพูดคุยกัน
ติดต่อกันครับก็ทักกันทุกวันไหมก็เกือบทุกวันนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเป็นเพื่อนกัน
โอกาสที่ฐาน
ครับผม
แล้วทางบ้านจริงๆแล้วมีโอกาสจะมา
ไฟเก่า
แต่มาลองวัน
เคยแอบถามเขาเหมือนกันนะเขาก็บอกว่าก็เป็นแบบนี้ก็ดีแล้ว <laughs> มันก็เป็นแบบนี้ดีกว่า
เออ
ครับผม
สเปคสเปคผู้หญิงที่จะแบบวันนี้ของพี่เป๊กเป็นยังไงอะครับ
อืม
เหมือนเดิม
เลย
จริงไม่มีสเปคแล้วครับยอมแล้ว <laughs> ขอแค่แบบว่าเข้าใจเข้าใจในเรื่องของงานของเราแล้วก็ มีสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเพิ่มเติมเข้ามาในชีวิตก็คือหลังจากที่ทำงานเบื้องหลังก็คือว่าเราค่อนข้างที่จะ มีการแปรปรวนเรื่องอารมณ์เยอะพอสมควรนะครับผมขออนุญาตเท้าความหน่อยละกันว่าจริงๆแล้วผมเป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้า
อ๋อ
นะครับซึ่งก็รักษาตัวเองมา สี่ปีกว่าแล้วนะครับ <coughs> ซึ่ง ภาวะโรคซึมเศร้าไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรารู้ตัวเราต้องเราต้องปรึกษารักษานะครับเพราะผมเชื่อว่าพี่ๆตรงนี้หลายคนบางคนก็เป็นนะครับมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าพอเรามาทำงานเบื้องหลังปั๊บเนี่ยความกดดันมันค่อนข้างจะสูงแล้วเรารู้ตัวว่าพอเวลาเราทำงานบางอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยวันนี้มันมีคัดหนึ่งที่มันดีกว่านี้หรือว่ามัน มันมันสามารถไปได้ไกลกว่านี้แล้ว พอเรากลับมาอยู่ที่บ้านปั๊บเราก็จะบางทีก็จะอยู่ในโหมดของการซึมเศร้า <laughs> ซึมซึมก็คิดว่าถ้าเกิดใครมาอยู่กับเราเราต้องไม่เห็นสภาพแบบนั้นก็อย่าดีกว่าผมรู้สึกมีความสุขเวลาออกกอง อยู่กับกองแล้วผมรู้สึกเหมือนกับไปอยู่อีกโลกหนึ่งแต่บางทีกลับมาบ้านถ้าเป็นวันที่ไม่ได้ตัดต่อหรืออะไรก็จะแบบ นั่งคิดๆอะไรคนเดียวครับผม
คือทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ไม่ไม่ได้
เป็นอยู่ครับครับผมแล้วก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆที่เป็นอยู่หลายคนก็จะเราจะเป็น community เล็กๆกันที่แบบว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการพูดคุยเพราะว่า คนหลายคนมักจะไม่เข้าใจว่าโรคซึมเศร้าคืออะไรนะครับเพราะว่าบางคนก็จะมองว่าเฮ้ย โรคซึมเศร้าคือแค่อาการเครียดใช่ไหมมันไม่ใช่มันมีต้นตอมันมีสาเหตุมาจากหลายอย่างนะครับพื้นฐานพื้นฐานของแต่ละคนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
ระดับของอาการที่คุณหมอแจ้งมามัน มากน้อยแค่ไหน
ก็ ถ้าแย่สุดก็เคยมีช่วงที่ รู้สึกไม่อยากอยู่ครับครับก็อะไรแบบนั้น
ก็ยังก็เคยคิดเหมือนกัน
ก็เคยผ่านมาหลายรอบเหมือนกัน
เราจัดการกับความรู้สึก
ยังไงอะ
ตรงนั้นยังไงบ้าง
ยอมรับว่ามันมี โมเมนต์ที่ กำลังจะเกิดอะไรไม่ดีแล้วสุดท้ายเราก็จะเห็นหน้าแม่ของเราเห็นหน้าพ่อของเราครับผมและที่สำคัญคือ ผมก็มีเพื่อนๆหลายคนที่เป็นเหมือนกันแล้วเราก็เป็นคนที่คอยเตือนเขาเราก็จะบอกเขาว่าเฮ้ย อย่านะพอผ่านวันนี้มันได้แล้วมันจะดีเชื่อเรา แล้วพอถึงเวลาเขาเชื่อเราแล้วเขาก็ผ่านได้จริงๆ ในทางกับการเราบอกคนอื่นได้เราก็ต้องพยายามทำให้ได้เหมือนกัน
ณตอนนี้ถือว่าอาการดีขึ้นมากขนาดไหน
ก็กินยาเหมือนเดิมครับก็ stable ครับไม่มีอะไรนอกจาก นอกจากมีอะไรกระทบแรงๆขึ้นมาผมก็เชื่อว่า อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในบางที่เรารู้สึกว่าชีวิตคู่ถ้าเกิดเรามีแฟนเราเรา ไม่โอเคมันอาจจะทำให้เราแย่ด้วยแล้วคนที่อยู่ใกล้เราแย่ไปด้วย
โอกาสจะหายมีไหมคะ
แต่ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรกันแล้วเนาะพี่เป๊ก
โอกาสโรคซึมเศร้าหายไหมหายได้ครับครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไม่ใช่เป็นโรคที่น่ากลัวครับผมครับผม
แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีภาวะเรื่องที่แบบคิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่มีครับ
เออ
มีแต่คิดฟุ้งซ่านเรื่องงานเนี่ยครับเราผู้ใหญ่ส่งมาอ่ะไปตีโจทย์หน่อย
เออ
สามสี่ สามสี่ชั่วโมงส่งกลับไปพี่ได้แล้วฮะเสร็จแล้วเหรอ
โอเค อ่าแต่ถ้าเกิดงานมันเครียดก็จะไม่ส่งส่งผล
แบบนี้ครับ
แสดงว่างานมีส่วนที่ทำให้เราแบบไม่ต้องกลับไปคิดมากนั่งคิดมากคิดไปคิดมา
คือการทำงานเบื้องหลังเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีทั้งมุมที่เครียดและสนุกนะครับ
อ่า
มันเหมือนเหมือนเนอะเหมือนพี่ๆสื่อมวลชนบางทีเราเจอเราเจอสถานการณ์นี้มันแบบเฮ้ย เวลามันไม่ได้แล้วอ่ะแต่เราต้องเก็บข่าวอันไหนให้ได้เหมือนกันบางทีผมก็เจออย่างล่าสุดผมถ่ายของพี่ๆละมูลผมก็เจอเรื่องของเวลาเหมือนกันว่าเหลือครึ่งชั่วโมงนะต้องให้เสร็จต้องให้จบเราก็สมองเราต้องรีบประมวลแล้วเอ้ยอันไหนตัดออกอันไหนที่เราสามารถที่จะเอาไปแทรกซีนได้มันก็จะมีอารมณ์ที่แบบ แพนิคเหมือนกันแบบพี่จะเราบางทีมันก็มือสั่นแต่ว่าพอมันผ่านได้มันก็เย้ ครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปีกว่า ต้นปี มันมันเป็นนักร้องมาก่อนปะ
ใช่เต๊ะ
เพลง
ศตวรรษใช่ใช่เป็นนักร้องมาก่อนนักร้อง อาร์ เอส เผยป่วยโรคซึมเศร้าใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เคย